มาครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็ วันนี้ก็ขอสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม วันนี้ก็ วันนี้ก็จะมียำ วุ้นเส้นยำรวมใส่หมูยอใส่กุ้ง แล้วก็ มีหมึกมีอะไรนิดหน่อยมีตีนไก่นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม พอดี ว่างจากทำงานก็มาทำคลิปครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe กดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปนะครับผมเพื่อ เป็นการสนับสนุนช่องของ บอยซัง Everything นะครับผม ก็มีอะไรก็ทำไปทั่วครับผมทั้งเรื่องกินเรื่องกับข้าวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับงานช่างก็ยังไงก็ เดี๋ยวก็เรื่องข่าวการเมืองอะไรอย่างนี้ก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม งานวันนี้เรามา กินยำ กันเลยดีกว่าครับผม วุ้นเส้นครับผม อืม กุ้งกินได้ทั้งตัวเลยครับ นี่ก็ น่าจะเป็นผัก ฮ่องเต้หรือเปล่าผัก ไอผักกาดฮ่องเต้หรือเปล่า กินสดๆกระยำครับ รสชาติได้อยู่นะครับ อืม เพื่อนๆคนไหนสนใจมากินด้วยกันก็ ติดต่อมา พูดคุยทักทาย มากินอาหารด้วยกันนะครับ ฮอทดอก อืม วุ้นเส้นเส้นนุ่มมากเลยเพื่อน ทำเองนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไหนก็ ถ้ามีคลิปอาหาร ทำเสร็จก็เดี๋ยวก็จะมีทั้งคลิปทำอาหารแล้วก็คลิป ทำกินให้ดูนะครับผมไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ไม่ถนัดใช้มือเหมือนคนต่างจังหวัดนะครับไงก็ ถ้าดูเหมือน เหมือนคนไทยไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม ฝีมือน้ำยำนี่ใช้ได้เลยครับ เออก็จะ ทำคลิปน้ำยำลงไว้ให้ดูนะครับ อืม แตงกรอบมากเลยเพื่อนๆ โอ้ร้อนท้องวาบวาบ มันเลยครับพี่น้อง คงไม่ทันแล้วล่ะ หมดแล้วครับ อืม อืม ขออนุญาตนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผมแล้วไงก็ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนในครั้งต่อไปในการทำคลิปนะครับผมยังไงก็ฝากช่อง บอยซัง Everything ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมหมดเรียบร้อยครับสวัสดีครับ